ทุกคนทุกคนเนี่ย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  Banboo Seeds แล้วพี่ได้ seed pack มา สิบกว่า seed อะ มามามาเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะ พี่อยากได้มะ คือพี่อยากได้ที่ rare ที่สุด
Yeah.
ขอ rare ที่สุดขอ rare เข้าใจนะต้องหันลิ้นด้วยครับว่า rare อันนี้อันอันอันนี้ไดโนเสาร์ในยุคนี้เขาสอนมาอ่ะแล้วก็ทำการเปิดเลยจะได้อะไรได้อะไร ได้อะไร stone brick เกมไม่ไม่ต้องมาเลย ฉันไม่อยากได้แกเกมไม่ต้องมาเข้าใจ เอาดีๆเอาดีๆว้าวอันนี้ก็รู้สึกดีนะไม่เคยมีนะ อ่ะแต่ว่าขอดีๆกว่านี้ดีกว่านี้ ขอเยอะก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนได้แต่กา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 งั้นบอกว่าอุ้ยอยากได้แบบธรรมดาสุดๆอ่ะมันก็ได้ดีวะนะอันนี้ดีนิดนึงอ่ะดีนิดนึงโอ้งั้นแบบว่าอยากได้แบบกากที่สุดเลย วู้มันได้นี่อีกแล้ว ดีจริง เดี๋ยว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  พี่มีในตัวอีกสามซองแล้วก็ได้มาจากอีเวนต์เมื่อกี้สิบซองก็เลยไปสิบสามตอนนี้ก็เหลือเจ็ดแล้วมาเปิดข้างๆดูดีกว่าจะได้อะไรวู้ได้นี้นะแต่ว่ามันก็ระดับแรอะ อยากได้ระดับระดับแบบดีไว้ impossible เอาแบบยากที่สุดไม่มีในเกมเลยโอเคนะ ได้อะไรได้อะไร ฉันบอกเกแล้วเกไม่ต้องมาไอ้ stone brick บ้าเกไม่ต้องมา เข้าใจ เกไม่ต้องมา stone brick ไม่รู้แหละมันชื่ออะไรไม่รู้แต่ขอเรียกว่ามัน stone แล้วกัน stone ไอ้ก้อนเขียวๆ ดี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 แต่ว่าขอดีกว่านี้ มหือบา เนี่ยมหากาพ legendary ก็มีอ่า ถ้าเอาขนาดนั้นอะเอาไฟไฟไฟอ่ามันเอาแบบคาถาได้ไหมคาถา คาถาอันนี้สวนใครเนี่ยอู้สวยสวยดีอะเนี่ย อู้ วิทำทางดี เปิดหน้าละหน้าบ้านเขาด้วย อู้ เพื่อนไม่นำโชคเพื่อนไม่นำโชคโต stone brick เมล็ดเขียวๆอะเรียกอะไร มาตรงพุ่มตรงนี้แหละดูสวยมากๆ stone ไบปะ มันชื่อ stone ไบใช่ไหม ฉันตั้งชื่อให้แก ไอ้เมล็ดเชื้อราโอเคนะ อู้ ทำไมไม่ได้เลยอ่ะเหลืออยู่หนึ่งซอง หนึ่งซองต้องไปเปิดตรงไหนก่อน เปิดตรงนี้แหละ รับไม่ได้ สิบสามซองได้บ้ามาก sugar apple ขายโอเค ปลอบใจหน่อยนะ sugar apple ไหนดูซิพี่ได้อะไรมาบ้าง ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย มีแต่ไอ้ stone bike ที่ให้ฉันมา แต่ว่าอันนี้ sugar apple ที่พี่ไปเปิดร้านค้ามาเจอนะ แล้วก็ honey dino นะ ประมาณนั้น อู quest ต่อไปสิบเมลอน แต่พี่ไม่มีเมลอน อีกแค่ช่องเดียวพี่ก็จะได้แล้วนะ ไอ้คำว่า Bone Blossom บอกเลยว่าเป็นเมล็ดที่คนต้องการมันนะ ต้องการนะ ไม่ใช่ว่าต้องการออกห่างนะ มีแบบเจอเซิร์ฟไหนที่มี Bone Blossom ตึกตึกตึกวู้ฮู้มันช่างดูดีจริงๆ แล้วก็กดตึก มือลั่นอ่ะ มือลั่น มือลั่นแล้วเผลอไปกดตึง แล้วก็ขโมยมาแล้ว สรุปพอมาดูราคาหนึ่งบาทเอาล้อเลยล้อเลย ราคาของมันก็คือประมาณสามแสนหรือไม่ก็ห้าแสนนะ ประมาณนี้แหละ แต่ถ้ามันใหญ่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 บิ๊กเบิ้มอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะล้านหนึ่งแหละล้านหนึ่งมาโอเคทุกคนพี่ว่ามันก็เริ่มยาวแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาเปิด seed pack ให้ดูเฉยนั่นแหละ คนมันไม่มีอะไรอ่ะโอเคนะ โอเค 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 ไปไปเรามาปิดคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่า อ้าว เฮ้ย เขาออกเกม ฉันไม่ได้จะขโมย แค่จะมาดูเฉยๆ โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย